มันไม่พอ
อืมมันต้องใช้เงินเยอะอะไรอย่างงี้เหรออันนี้พี่ก็ไม่รู้นะ
ใช่ฮะ คือ
คือมันไม่มีมันไม่
เงินไม่พอแต่เห็นพี่เกะพี่เห็นกดของให้พี่เยอะแยะเลยเงินไม่พอเงินทำ
มัน
อ๋ออันนั้น
อะไรหมด
อันนั้นเอามาจากส่วนตัวแบบแคะกระปุก
ดูดิมีน้องมีหลายคนถามเป็นหญิงหรือฟ้าหรือหรือหญิงหรือชายฟ้า
สองอันรวมกันสองอันรวมกันโอเค
พี่ จริงวะเนี่ย โหด
โหด
จริงจริง
โหด
มาก
โหด
เออพี่พี่อย่าลืมนะ พี่สัญญากับผมแล้วนะว่าจะ add Garena
ได้เลยได้ได้
อ่ะก็ไม่มีอะไรแล้วครับ
ถ้าแม่ตั้งถ้าแม่ตั้งตั้งโปรไว้เท่าไหร่
ตั้งโปรอะไรเหรอ
โปรโมชั่นเรื่อง add ของอ่ะ
เออขอขัดแป๊บนึงนะ
อืมยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ
กำ
รักหมดเลยเนี่ย หัวแดงสามคนเนี้ยรักหมดเลยไปละบาย จุ๊บจุ๊บ
จ้า
สงสารหัวฟ้า <laughs> ไม่รักหัวฟ้าเหรอ
อ่าอ่ารักหมดเลยก็ได้
มันเปรียวเหรอหัวฟ้า
อ่ะ เออเนาะเออรัก
เยอะ
เอ
พี่รั้นเปียว
ย
เออขอถามขอบอกอีกอย่างหนึ่งได้ไหมเนี่ย คือ
ได้เหรอ
เอ้ยไม่ใช่สิขอถาม คือพวก cast เกมนี้ต้องต้องจำกัดอายุนะ
ไม่ครับผมปกติไม่จำกัด
งั้นเด็กมหนึ่งก็ cast ได้ใช่ไหม
สามขวบก็แค่ได้น้อง
ได้ถ้ามีความสามารถพออืมสาวขวบก็แค่ได้
โอเค
มันมันอยู่
สาม
ขอให้
ที่ว่าเรา
ขวบก็
พูดได้
ตั้งใจ
พูดได้
ก็พอ
มันมันมันอยู่ที่ว่าเราตั้งใจทำแค่ไหนมากกว่า
สามขวบพูดได้นะพี่เนาะ
เฮ้ยอยากเห็นอยากเห็นเหมือนกันนะอยากเห็นเด็กสามขวบเล่นเกมแค่เปิดกล้องอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ว่า อืม อย่าเลยพี่ป้าอายุเก้าสิบก็ยังทำมาแล้วเคยเห็นป้าเล่น จี ที เอ ห้าป่ะวิ่งไปต่อยคนอ่ะ
โหสุดยอด
เคย
ป้าแกเดือดมาก
อ่าขอลงแค่นี้นะคะบ๊ายบาย
คือของเนี้ยมันมันไม่เกี่ยวกับอายุไม่เกี่ยวกับอะไรหรอก
บ๊ายบายจ้า
จุ๊บจุ๊บรักหมดเลยเนี่ยพี่กิฟกิฟเล็กอะไร บ๊ายบายบ๊ายบาย
จ้า
บ๊ายบาย
กีบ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 บุรี
เดี๋ยวเจอของจริงเดี๋ยวจะหนาว
วันนี้
เปิดไมค์ดังๆอยู่สวัสดีค่ะน้องคิดมามากะ คิดคิดมากะเนาะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว น้องคิดมากะ
ฮัลโหลค่ะไม่ดับค่ะ
อ่า
กีไม่ดับ
โลลีมาก
นั่นดีกี่ขวบคะเนี่ย
ได้ลอรี่ค่ะ อายุ สูงร้อยสามสิบห้า
ฮะ
สูงร้อยสามห้าแล้วกี่
ร้อยสามสิบห้า
กี่ขวบกี่ขวบ
สิบเอ็ด
สูง อะไรนะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
เอ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
เมื่อกี้ได้ยินสี่สิบเอ็ดตกใจ สิบเอ็ดขวบโอ้สิบเอ็ดขวบว่าดูดูเลขวัดกันใหญ่โรลี่โรลี่โรลี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ดปหกเหรอคะปหกเหรอคะ
ลอริคอนเชิญคุกนะคะ
น้องบอกได้โรลี่คอนเชิญคุกนะคะ เนี่ยไอคิวก็แอบเป็นหนึ่งในนั้นที่คุยอยู่
แงะ
ชื่ออะไรคะจริงๆชื่ออะไรคะ
คิตตี้ค่ะ
คิตตี้เหรอ ใช่ไหม เป็นแมวเหรอ
ใช่เป็นแมว
โดนหมดในในนี้โดนหมดเตรียมเข้าคุกเลยเนี่ยเดี๋ยวตัวคว้าตัวกลับบ้านเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นะ นาอุมมา
ดูดีสูงร้อยร้อยเท่าไหร่นะสามสิบเอ็ด
สามห้า
ค่ะ
ร้อยสามห้าเอ้ยนี่ก็ส่วนสูงพอๆไอเชงเลยนี่หว่า
โอ้
เอ้ยไอเชงเตี้ยกว่าเตี้ยกว่าเตี้ยกว่าไอเชงมันสูงร้อยสี่สอง
แม่ง ห่างกันเกือบสิบปี
อ่ะอันนี้อันนี้เท่าไหร่นะอันนี้สิบเอ็ด
น้องสาวพี่ อันนี้สิบเอ็ดอันนั้น
คนนู้นสิบแปด
สิบ
เออ
เอาไม่ยังยังไม่สิบเก้าเหรอ
น้อง เออจะสิบเก้าปีนี้สิบเก้านี่หว่าไอเชงอ่ะน้องสาวพี่อายุสิบเก้าสูงร้อยสี่สิบสอง แม่งเตี้ยที่หายเลย
ว่าแต่เขาไอตัวพี่ก็ไม่ได้สูงเลยร้อยห้าสิบเท่าไหร่ครับร้อยห้าสิบเท่าไหร่ร้อยห้าสิบเท่าไหร่
อะไร โอ้พี่ร้อยห้าร้อยห้าเจ็ดเว้ยอีกนิดนึงก็ได้มาตรฐานแล้ว
โอ้
แล้วได้ไหม
ก็ไม่ได้
ได้ อีกนิดนึงไงอีกนิดนึง แต่น้องน้องน้องคิตตี้เขายังมีอนาคตอีกเยอะเลยเขาเพิ่งสิบเอ็ดขวบเขายังมีเวลาอีกเยอะสูงทันอยู่แล้ว
ยัดนมเขาลุงยัดนม
พี่อะหมดอนาคตแล้ว
ปรากฏว่าออกนมหมด ยัดนมออกนมอะไรอย่างงี้ว่า
พี่หมดอนาคตแล้วอย่างงี้
กำกำ เออหมดแล้วสูงอันนี้มันสิบปีแล้วเนี่ยถึงว่าวะไม่ถึงถึงนี่ถึง
โอ้โหสิบปีอายุสามสิบแล้วเหรอ
เอ้าก็อยู่สูงตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะปกติอะ
มันหยุดมันหยุด ยี่สิบไม่ใช่เหรอยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองคุณผู้หญิง
เอาจริงเหรอแล้วทำไมพี่สูงเท่านี้มาตั้งแต่สิบขวบแล้วเนี่ย เอ้ย
สิบขวบพี่สูงร้อยห้าสิบเนี่ยนะ
เอ้ยสิบสิบห้าเออมันตั้งแต่สิบห้าแล้วไม่สูงขึ้นเลยเนี่ย
เอาเลยพี่เอาที่เอาเอาที่พี่สบายใจ
อืม โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็จะจัดเวลาประมาณนี้เหมือนเดิมนะจ๊ะช่วงหกโมงห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่มเนี่ยแหละเนาะ วันนี้นั่นแหละได้เวลาไปลันละ
เอาพี่เป้พี่เป้สวัสดีครับ
หืม
พี่เป้พี่เป้มาพี่เป้มา
อาเป้
พี่เป้รอพี่ลงเนี่ยพี่เป้จัดต่อไม่ลงสักทีหน้าหมันไส้จริงๆ
เป้ อ๋อเหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเคเป้เป้ไปไปไปจัดไปจัดไปไปเราลงลงให้เป้ดีกว่า
จริงจริงเท็จไม่รู้นะ อันนี้ผมไล่ Gibpuri
บ๊ายบายค่ะพี่กีฝันดีนะคะ
บายบาย จ้า โอเคก็บายบาย user ทุกคนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาใหม่เอ้ยเดี๋ยวไว้จบซีรีส์แล้วค่อยอะไรอย่างนี้ใหม่เนาะ เรียนมัธยมที่ไหนมเอ้ยไม่ใช่ดิเรียนมัธยมที่อะไรวะ อะไรนะเตรียมอุดมครับผม บาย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  ไปไปไปดูคุณเป้ต่อใครสนใจไปดูคุณเป้
จุบุ
มามาเรามีเรื่องต้องคุยกันเกปุริแมน
เป้เกมิลี่สตีฟเกมิลี่อะไรนะคิว
เรามีเรื่องต้องคุยกันเรามีเรื่องต้องคุยกัน
ได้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  โบกมือ user ทุกคน